เปิดว้าวธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสินวันนี้คุณผู้ชมครับ จะพาไปเจอกับธุรกิจที่มีไอเดียสุดว้าวอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งวันนี้ครับคือน้ำผึ้งจากธรรมชาติแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะหอมละมุนและก็หวานจากธรรมชาติเลยนะฮะปราศจากน้ำตาล และเป็นน้ำผึ้งที่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อและไล่ความชื้นด้วยมาตรฐานที่สูงกว่าน้ำผึ้งทั่วๆไปนะฮะแต่ว่าราคาเนี่ยน่ารักและก็จับต้องได้ด้วยนะครับและเชื่อไหมครับว่าเขาสามารถสร้างรายได้ถึง ห้าแสน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวครับ คร
สัวัสดีครับพี่ไทยครับ
บ คุณออมฮะเจ้าของแบรนด์ Siam Bee Secret นั่นเองนะฮะเป็นผู้ชายสายหวานถามก่อนเราทานน้ำผึ้งทุกวันไหม
ครับผม อ่าจริงๆทานบ่อยมากครับ
ทานบ่อยเหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับผม
โอ้อย่างแรกเลยมีประโยชน์ยังไงบ้าง
จริงแล้วน้ำผึ้งเนี่ยในช่วยในเรื่องสุขภาพเนอะเป็นสารให้ความหวานที่มนุษย์เราเนี่ยใช้มากกว่า
ครับ
ห้าพัน ปี แล้วก็จะมีหลายการวิจัยเนอะเขาบอกว่าถ้าหมดทานน้ำผึ้งได้เนี่ยก็จะเป็นสารให้ความหวานที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากที่สุดในโลกอย่างหนึ่งครับผม
อืม อ่าเราเปลี่ยนมาทานน้ำผึ้งกันดีกว่านะฮะแต่ต้องยอมรับว่าในตลาดตอนนี้โอ้โหเยอะมากเลยนะหลายแบรนด์เออหลายแบรนด์หลายราคาของเราแตกต่างจากเขายังไงมีความว้าวยังไง
ใช่ครับมีหลายแบรนด์ ว้าวแรกของเราเนี่ยครับตั้งใจว่าแบบอยากจะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ตอบโจทย์ด้าน HoReCa นะครับ Hotel Restaurant and Catering นะครับว้าวที่สองน้ำผึ้งของเราเนี่ยได้มีสถาบันการตรวจสอบทางด้านน้ำผึ้งโดยตรงนะครับชื่อ Central Lab นะครับตัวเนี้ย
อืมครับ
มาช่วยในการ proof ว่าน้ำผึ้งของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานสากลนะครับลูกค้าเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ข้างขวดของเราได้ก็คือจะมีเอกสารต่างๆ
ตรงนี้เลย
Nutrition Fact เอ่ยการตรวจสอบค่า test ต่างๆในฉลากของเรานะครับผมว้าวที่สามนะครับก็จะเป็นว้าวที่เกี่ยวกับราคานะครับผมมันก็ต้องคุณภาพแล้วก็ราคาต้องได้ด้วยเราอาจจะไม่ได้เป็นน้ำผึ้งราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาดในบางช่วงแต่เราพยายามให้น้ำผึ้งเนี่ยเราสามารถตอบโจทย์อุตสาหกรรม HoReCa ได้อย่างตัวนี้นะครับเราก็ขายในช่องทาง Modern Trade ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อหนึ่งขวดแล้วก็ปริมาณเราเต็มที่ หนึ่งพัน กรัมนะครับตัวนี้
โหคุณผู้ชมมาจัดไปแบบสามว้าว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 เลยนะฮะ feedback เป็นยังไง
ก็ feedback ของเราเนี่ยได้รับ feedback ค่อนข้างดี
ผมแน่นอนว่า feedback ดีแบบนี้ยอดขายดีด้วยใช่ไหม
ก็ยอดขายเดือนแรกเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง ตันแล้วเดือนถัดไปเฉลี่ยประมาณ ห้า ตันถึง หก ตันต่อเดือนนะครับแต่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็สูงสุดประมาณ สิบ ตันได้ครับผม
สิบตัน
ใช่ครับเพราะว่าก็จะมีการจัดกระเช้าปีใหม่ด้วยแล้วก็เป็นของฝากของขวัญเทศกาลปีใหม่ด้วยตัวนี้ครับ
เยอะมาก เออ ก่อนหน้าที่จะมาทำน้ำผึ้งคุณออมเนี่ยทำอะไรมาก่อนแล้วก็มาเจอน้ำผึ้งนี้ได้ยังไง
เริ่มแรกเนี่ยออมก็เป็นพนักงานเป็นลูกจ้างนะครับเป็นพ่อครัวในโรงแรมทั้งเมืองไทยแล้วก็อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยแล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยออมก็ได้กลับมาช่วยแฟนทำธุรกิจขายกระเป๋าแฟชั่นเนาะก็เกิดวิกฤตโควิดขายแทบไม่ค่อยได้เลยช่วงโควิดขายได้วันหนึ่งสามร้อย ห้าร้อยคือค่าพนักงานก็ไม่พอ เราเคยมีความฝันอยู่อย่างหนึ่งคือเราอยากมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำผึ้งพอดีว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเคยพาไปกินแถวประจวบเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำร้านก๋วยเตี๋ยวหรือใช้วัตถุดิบอะไรที่มีเกี่ยวกับน้ำผึ้งได้เนี่ยรู้สึกเฮ้ยมันน่าจะช่วย remind ความทรงจำในวัยเด็กของเราได้อะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้ผลิตน้ำผึ้งหรือขายน้ำผึ้งของเราก่อนเนี่ยในการเริ่มต้นมันอาจจะตอบโจทย์ความฝันร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำผึ้งเราเนี่ยได้ในอนาคต
คือตอนนั้นเรามี product แล้วเหรอ เราทำยังไงที่จะได้น้ำผึ้งมา เพราะเราเริ่มจากศูนย์เลย
อ่าใช่ครับผมตอนแรกต้องบอกว่าซื้อมาขายไปก่อนสมมุติออมซื้อมาขวดละร้อยก็ขายขวดละร้อยเลย เพื่อว่าอยากจะได้มีความรู้เรื่องการตลาดมันเป็นการ warm up ตัวเองก่อนเราไม่รู้เลยว่าสมมติเราผลิตแบรนด์ตัวเองแบรนด์ยี่ห้อ Siam Bee Secret มาแล้วเนี่ยผลิตมาแล้วขายไม่ได้เนี่ยเราก็จะยิ่งเจ็บหนักกว่าเดิม
อันนั้นคือเราเพื่อลองตลาด
เพื่อลองตลาดก่อนตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเราแล้วก็
โอเค โอเค โอเคเออเออ
หลังจากนั้นเราก็ต้องเพ้นหาโรงงานเราไม่มีความรู้ตรงนี้เลยเราก็ต้องลองซื้อน้ำผึ้งหลายๆแบรนด์ในตลาดมาลอง test ก่อนแต่ละแบรนด์มีความแตกต่างกันยังไงบ้างแต่จริงๆแล้วพื้นฐานแล้วเนี่ยเป็นน้ำผึ้งแท้ทุกตัวเนาะ
อืม ครับ
แต่ taste เนี่ยมันอยู่ที่ความชอบพอหาได้ปุ๊บมันจะมี condition อีกว่าแต่ละโรงงานคือ volume ขั้นต่ำในการผลิตค่อนข้างแตกต่างกันบางโรงงานต้องขั้นต่ำผลิตห้าร้อยลัง บางโรงงานขั้นต่ำผลิตสามร้อยลังอะไรเงี้ยครับสุดท้ายเราก็เจอโรงงานที่เขาเมตตาเราชื่อบริษัทไทนี่ควีนครับผมอันนี้ทางโรงงานเนี่ยช่วยเริ่มต้นให้ออมแค่หนึ่งร้อยลัง
อ๋อโอเค
แล้วสามารถผลิตแบรนด์ของเราได้
ตรงนี้เป็นธุรกิจที่ผุดขึ้นมามาเสริมแล้วจากจุดเสริมกลายเป็นจุดแข็งด้วยตอนนี้เลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนดูอยู่ อยากจะรู้ว่าที่ไหนมีขายบ้างเปิดวาร์ปให้คุณผู้ชมหน่อยพี่ออม
คือสามารถไปดูตามกูเม่ฟู้ดแลนด์นะครับผมแล้วก็ในอนาคตจะมีวิลล่ากับโลตัสในบางสาขานะครับส่วนในด้านสถาบันอาหารที่เราเราช่วย support ด้วยก็จะมีวิทยาลัยดุสิตธานี
ครับ
มอเกษตรมอรังสิตส่วนในด้านออนไลน์นะครับผมก็จะสามารถเข้าไปติดตามใน ดับเบิลยู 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 ดอท สยามบีซีเครต ดอท คอม ก็ได้ครับผม
อืม
ก็จะมีข้อมูลอยู่
แผนพัฒนาธุรกิจของเราในอนาคตต่อไปเราจะมีแผนยังไงบ้าง
เราเงินทุนยังไม่เยอะเราจะค่อยๆต่อยอดจากสาขาที่น้อยๆก่อนค่อยๆสร้าง story แบรนด์ให้ดูแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นตรงนี้ครับก็คือเป็นเป้าหมายต่อไปของเรา
คุณผู้ชมครับ คุณออมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งท่านนะฮะที่ได้เข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Step and Boost Up Program สองพันยี่สิบสาม กับทางธนาคารออมสินด้วยนะฮะได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
การที่ออมได้เข้าร่วมโครงการ Step and Boost Up โปรแกรม สองพันยี่สิบสาม กับธนาคารออมสินจะมีวิทยากรหลายๆท่านที่ให้ความรู้ของเราเนี่ยในการต่อยอดในการทำธุรกิจเริ่มต้น Foundation เลยว่าต้องเริ่มต้นยังไงบ้างวางโครงสร้างธุรกิจยังไงบ้างการทำการตลาดการทำบัญชีอย่างเงี้ยครับผมก็ซึ่งความรู้ตัวนั้นสามารถมาต่อยอดในการทำธุรกิจได้ในอนาคตครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าเรื่องการทำธุรกิจเนี่ยมันมีหลายมิติเนาะแล้วก็มีหลายกรอบหลายมุมมองมาก เรื่องของเงินทุนมันคือเรื่องสำคัญมากๆนะฮะในการทำธุรกิจเรียกว่าเป็นเส้นเลือดหลักเลยก็ได้เนาะในการทำธุรกิจนะฮะหลายคนอยากจะทำธุรกิจมีแผนธุรกิจอยู่ในหัวแต่ว่าขาดเรื่องนี้แหละครับเงินทุนนั่นเองนะฮะตอนนี้สบายใจได้เลยนะฮะสามารถที่จะติดต่อธนาคารออมสินได้ให้เป็นที่ปรึกษาเราได้นะครับสามารถติดต่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับสินเชื่อเพื่อการลงทุนนะฮะแล้วก็สินเชื่อ
ครับผม
เอส เอ็ม อี ได้ที่ธนาคารออมสินทุกๆสาขาเลยนะฮะหรือว่าจะเข้ามาติดต่อสอบถามแล้วก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณคุณออมมากจริงๆนะฮะที่แบ่งปันสิ่งดีๆเรื่องราวของคุณออมให้เราแล้วก็คุณผู้ชมได้ฟังในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
คุณผู้ชมครับ เปิดวาร์ปธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสิน อี พี ต่อไปนะฮะจะพาไปเปิดวาร์ปที่ไหนเจอธุรกิจอะไรติดตามให้ดีนะฮะรับรองว่าว้าวอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ